ค่ะพรุ่งนี้นะคะแบงก์ชาติประกาศนะคะว่าจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการเรื่องมาตรการดูแลค่าเงินบาทไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะยาวนะคะซึ่งตรงนี้เป็นการส่งสัญญาณแรงให้กับตลาดค่าเงินบาทเลยทีเดียวค่ะจากก่อนหน้านี้ค่าเงินบาทเนี่ยเราเคยเกือบจะไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะแล้วก็มีการปรับขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นแต่ตอนนี้ยังทรงตัวอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทกว่าๆค่ะแต่ประเด็นที่แบงก์ชาติประกาศออกมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้ตลาดเกิดแพนิคค่ะมีการคาดการณ์ว่าเดี๋ยวบาทอาจจะอ่อนค่าลงดังนั้นใครที่กำเงินบาทอยู่ก็ต้องเทขายแล้วนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะขาดทุนได้อันนี้แหละค่ะเป็นการทำตรงจุดแล้วก็ทำให้ตลาดเกิดการรับรู้เกิดขึ้นแต่ขั้นตอนต่อไปก็อยากจะรู้แล้วว่ามาตรการที่แบงก์ชาติจะออกมามีการพูดคุยกันด้วยเหมือนกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างแล้วการคาดการณ์ครั้งนี้จะถูกต้องหรือไม่เดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ
อืม ครับ อืม
ตอนนี้เราไปดูมติของกนง.วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนคือเมื่อวานกันก่อนแน่นอนว่าคนก็ดูเรื่องของการคงดอกเบี้ยซึ่งอันนี้มีการคาดการณ์กับตลาดอยู่แล้วล่ะว่าจะอยู่ที่
ครับ
ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งสำคัญก็คือคอมเมนต์ของแบงก์ชาติต่อเรื่องของเศรษฐกิจต่อเรื่องค่าเงินบาทด้วยนะคะปรากฏว่าค่าเงินบาทเป็นประเด็นสำคัญสำหรับแบงก์ชาติด้วยเหมือนกัน
อ่าฮะ
ขณะเดียวกันเศรษฐกิจก็เช่นเดียวกันเศรษฐกิจไตรมาสสามนะคะถือว่าดีกว่าคาดแต่ว่าแนวโน้มการฟื้นตัวยังช้าอยู่ค่ะ
ครับ
ขณะเดียวกันแรงสนับสนุนจากอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่ำต่อเนื่องอันนี้เป็นแรงส่งที่ดีนะคะขณะที่ตลาดแรงงานเปราะบางค่ะเนื่องจากว่ารายได้ของผู้มีรายได้น้อยเนี่ยค่ะยังคงต่ำอยู่
อืม
ดังนั้นมันก็ไปกระทบกับการบริโภคนะคะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายของภาครัฐอันนี้ไม่น่าเชื่อยังต่ำกว่าที่ประเมิน
อ่าฮะ
นึกว่าจะเป็นตัวเร่งนะคะปรากฏว่าก็ยังคงต่ำกว่าที่แบงก์ชาติมองไว้
ครับ
มาดูเรื่องค่าเงินบาทกันต่อดีกว่าค่ะอันนี้เป็นประเด็นใหญ่เพราะว่ากรรมการของกนง.บอกว่าถกกันเครียดแจกการบ้านแจกโจทย์ให้แต่ละคนไปคิดไปหาข้อมูลมาว่าจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ค่าเงินบาทเพราะว่าได้รับโจทย์มาจากภาคเอกชนแล้วก็น่าจะเป็นกระทรวงการคลังด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเข้ามาพูดคุยกันโดยบอกเลยค่ะว่ากนง.เนี่ยรับไปแล้วเรียบร้อยว่าค่าเงินบาทที่แข็งค่ามาอย่างรวดเร็วในขณะนี้เร็วและแรงเกินกว่าสถานการณ์ค่ะผลกระทบจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจยังคงเปราะบางดังนั้นอาจจะไม่
อืม
support กับการแข็งค่าในครั้งนี้
อืมฮึ
ดังนั้นจึงติดตามหรือมอนิเตอร์อัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทและก็เงินทุนเคลื่อนย้ายอย่างใกล้ชิดเพราะว่าครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะเงินทุนเคลื่อนย้ายไม่ใช่มาจากภาคการท่องเที่ยวที่เราไม่สามารถต้านได้นะคะ
อ่า
อันนี้ชัดเจนเลยค่ะเนื่องจากว่าการท่องเที่ยวเรายังปิดอยู่นะคะ
แต่มันมาจากอะไร
มาจากเงินทุนเคลื่อนย้ายต่างชาติซื้อในตลาดใช่ค่ะฟันโฟนะที่มีการคุยกัน
เงินทุนไหลเข้า อ่า แสดงว่าที่ประชุม
ดังนั้น ค่ะ
กนง.ที่ประชุมกนง.เนี่ยมีเสียงส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารของธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
มีคนนอกเข้าไป สองสาม คน
ค่ะ
ลงมติยังไงก็ต้องฟังแบงก์ชาติ
อ่าถูกต้อง
ไม่ต้องไปรับโจทย์จากใคร ไปรับโจทย์จากที่เดียวก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย
<laughs> เอาเข้าเข้าโหจาก คราวนี้ไม่ต้องรับโจทย์จากใคร
แบงก์ชาติ
ไม่ต้องรับโจทย์จากใครครับ
คะ อ่าค่ะ ก็
แต่คณะกรรมการก็คือว่าจะมีมาตรการต่อเรื่องนี้อย่างไร
นั่นแหละค่ะ สิ่งที่คณะกรรมการคือก็มีการพูดแล้วก็อาจจะมีการเปิดเผยมาทางด้านผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม ครับ
คุณทิตินันท์มริกามาศนะคะ บอกเลยค่ะว่าเครื่องมือเนี่ยมีพร้อมอยู่แล้ว
อ่า
แล้วมีทั้งระยะสั้นกับระยะยาว ซึ่งอันนี้คณะกรรมการส่งการบ้านให้ไปหารือไปทำงานกัน
อ่าฮะ อ่า
จะใช้อย่างไรให้มันเหมาะสมตรงจุด เพราะว่าที่ผ่านมาแบงก์ชาติเข้าไปดูแล นั่นหมายถึงมีการแทรกแซงแล้วนะคะ
อ่าฮะ
โดยดูจากระดับเงินทุนสำรองที่เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
อ
ก็ก็
ล่าสุด
า
พูดง่ายๆ คือว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.เนี่ยได้หารือกันเรื่องนี้เยอะมาก
ค่ะ
เพราะกังวลเหมือนกันว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันกดดันลดขีดความสามารถในการแข่งขันและการทำการค้าของประเทศไทย
อืม
นะคุณทิตินันท์มริกมาศเนี่ย
ค่ะ
ท่านเป็นเลขานุการของกนง.โดยตรง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะท่านออกมายอมรับว่าจะมีมาตรการระยะสั้นและระยะยาว
ค่ะ
อืม
แต่ต้องใช้ตรงจุด
ใช่ค่ะ
ไอ้ตรงจุดนี้ยังไง
นี่แหละ คือตรงจุดก็คือ timing ที่เหมาะสม และก็
อ่า
อืม
action ที่ออกมาเนี่ย คือทำให้ตลาด เอ่อ จากที่ประมาณ สามสิบ บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์ ก็อ่อนค่าลงมาที่ประมาณ สามสิบ บาท สามสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์ ก็ถือว่าได้ผล
นี่
แค่พูดนะคะ
verbal verbal
<laughs> แค่พูด
คือการแทรกแซงโดยวาจามีผลนัยยะสำคัญต่อตลาดให้ดีกลับขึ้นมา
อ่าใช่ค่ะ
ก็คือเพียงแค่บอกว่าเดี๋ยวจะออกมาตรการในวันพรุ่งนี้คือวันที่
ค่ะ อ่า
ยี่สิบเนี่ย
สิบ
ก็ปรากฏว่าคนเขาก็เริ่มปรับพอร์ตกันเริ่มเตรีย่
ใช
อ่า
มตัวกันใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะ
ผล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 
นี่ขนาดยังไม่ได้ออกมาตรการ
อ่า ดีนะ
ถูกไหมคะ
นี่คือการแทรกแซงทางนโยบายไง
ใช่ พี่โอแต่ว่า
ค่ะ
ชู
ค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กำลังจะบอกว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่าธปท.เนี่ยเข้าไปดูแลแล้ว
อ่า อ่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูได้แหละจากระดับเงินทุนสำรองที่ขึ้นมาตลอด
า
คือทำแล้วเหรอ
ก็แสดงว่าเงินทุนสำรองเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ยาสำคัญ คือจากวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ตัวเลขอยู่ที่ สองจุดห้าหนึ่งแปด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
สองจุดห้าหนึ่งแปดอ่า
จาก จากวันที่ สามสิบ ตุลาคมอยู่ที่ สองจุดสี่แปดห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
อ๋อ
แสดงว่ามีการเข้าไปซื้อดอลลาร์มาเก็บไว้และปล่อยบาทเพื่อไม่ให้บาทมันเต็มหรือว่ามันขาดสภาพคล่องนั่นเองแต่ว่าตรงนี้มันอาจจะทำโดยกลไกซึ่งแบงก์ชาติมีอยู่แล้วก็คือเรื่องของการออกพันธบัตร
โอ้โห กี่กี่วันเนี่ยอาทิตย์เดียว
ใช่ค่ะ
อาทิตย์เดียวเงินเพิ่มขึ้น สองพันสามร้อย
<laughs> นี่คือทุนสำรองนะ
ทุนสำรอง
ล้าน
สองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์
ล้านดอลลาร์
ดอลลาร์
สหรัฐ
สหรัฐใช่
สหรัฐ ใช่ค่ะ
คิดกลมๆเอาสามสิบคูณเข้าไปเอาใหม่
หก
โอ้โห
หก หกหมื่น
หกหมื่นหกพัน ล้านบาท
อืม
ทุนสำรองเพิ่มขึ้นวีคเดียว
แสดงว่าบาทเราแข็งค่าแล้วก็เงินทุนมันเคลื่อนย้ายเข้ามาจริงๆ
ไหนไปดูเงินทุนเคลื่อนย้ายสิคุณนินา
ค่ะ อ่า คือต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยแตกต่างจากปี หกสอง นะคะทุกคนอาจจะมองว่าเอาหกสองเนี่ยเดี๋ยวไปซ้ำรอยหรือเปล่าเพราะว่าบาทแข็งค่าคือสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวสำหรับปี
อ่า
หกสอง แต่คราวนั้นนะมันมาพร้อมกับเรื่องของการท่องเที่ยวแต่คราวนี้เราเจอเรื่องของสถานการณ์เงินทุนเคลื่อนย้ายหลังจากรู้ผลเลือกตั้งสหรัฐมีการพัฒนาโควิดมีความคืบหน้า
อ่า ครับ
เอ่อเรื่องของวัคซีนมีความคืบหน้าดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเงินทุนเคลื่อนย้าย
นู่น ไปดูเทาๆสิคุณผู้ชม
เอาช่วง
ไปดูเทาๆนั่นแหละสิบหกพฤศจิกายนเดิมทีเนี่ย
ใช่ค่ะ
เงินทุนเคลื่อนย้ายนับตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยาลดหวบเลยครับ
ไม่ต้องพูดถึงการขายเลยนะขายตลอดค่ะ
ลด หวบเลยครับเข้าไปในพันธบัตรเนี่ยเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาเดือนกันยาหลังจากนั้นไม่เคลื่อนไหวเลยมาโผล่พรวดเดียวขึ้นไปปูนนู่น
ค่ะ
พฤศจิกา
พฤศจิกาสิบหกพฤศจิกาเนี่ย
ใช่ค่ะ
สีเหลืองแท่งสีเหลือง
พันธบัตรเนี่ยทะลุไปพันห้าร้อยล้าน นะครับเฉพาะตลาดทุนเนี่ยตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย
อ๋อ
ทะลุเข้าไปร่วมเจ็ดร้อยกว่าล้าน
ถูกต้องค่ะ
ดอลลาร์สหรัฐ
คือต่างชาติขายสุทธิมาโดยตลอดในพันธบัตรเองนะคะก็อาจจะมีซื้อแต่ว่าเป็นระยะสั้นแต่ครั้งนี้เห็นชัดเจนเลยว่าเข้ามาซื้อต่อเนื่องเฉพาะพฤศจิกายนที่มีเรื่องของเอ่อรู้ผลเลือกตั้งสหรัฐอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ
อืม
อ่า
ซื้อสุทธิในเดือนพฤศจิกายนเอาแค่ณวันเมื่อวานนะคะประมาณเกือบ
อ่าฮะ
สามหมื่น ล้านบาท
ฮะ
ใช่ค่ะพฤศจิกายนบวกมาแล้ว สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท
นี่เม็ดเงินที่
อันนี้อะไร
ต่างชาติ
ทะลักเข้ามา
พันธบัตรเหรอ
ต่างชาติซื้อในตลาดหุ้นไทย
อ๋อนี่ตลาดหุ้นอืม
เท่าไหร่นะ
ประมาณ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท อัน
แล้ว
สองหมื่นกว่าล้าน
นี้เฉพาะเดือนพฤศจิกายนเฉพาะของเมื่อวาน
แล้วเดือนอ่าอ่าแล้วเดือนตุลา
แต่ว่าตุลาขายสุทธิจนทำให้เม็ดเงินก่อนหน้านี้นะคะเดือนตุลาเนี่ยคือตั้งแต่มกราคมจนถึงตุลาคมนะคะหรือว่าก่อนหน้านี้ขายสุทธิ สามแสนล้านบาท
อ
นี่เพิ่งจะกืลับมาซื้อนะแต่ได้น้อยยังไม่ได้เยอะนะคะแต่มันทำให้ตลาดหุ้นก็ขึ้นได้แล้ว
ม โอ้
อะไร
อ่าบาทก็แข็งค่า
อย่างนี้ อย่างนี้ <coughs> อย่างนี้จะบอกว่าใช้ ใช้ window เดิมที่พี่โอบอกว่าเป็น window ของทางแบงก์ชาติเนี่ย มันไม่ได้แล้วนะ มันต้องหาอย่างอื่นเข้ามาใส่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอฟัง
ต้องรอฟังมีมัน
เขาเรียกว่าเครื่องมือ
อืม
ค่ะ
แบงก์ชาติเนี่ยมีช่องทางในการใช้เครื่องมือ
อืม เยอะ
หลายอย่าง
ใช่ค่ะ
ในการเข้าไปแทรกแซงอย่ามาพูด ว่าสนับสนุนให้เอกชนในประเทศ
ค่ะ
ไปลงทุนซื้อเครื่องจักรเพราะนั่นคือมาตรการระยะยาว
อันนั้นกระทรวงการ
ค่ะ
อ่า
คลังอันนั้นกระทรวงการคลัง
นะ
อ่า
อย่าไปพูดบอกว่าสนับสนุนให้ประเทศไทยเนี่ยให้รัฐบาลเนี่ยไปชำระหนี้ต่างประเทศ
ค่ะ
เพราะหนี้ต่างประเทศเราจิ๊บจ้อยมาก
ค่ะ
อืม
และที่ผ่านมา สำนักหนี้สาธารณะเนี่ย
ค่ะ
ได้บริหารจัดการแปลงหนี้
อืม
ยืดระยะเวลาหนี้ไปตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะนั้นใช้ไม่ได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
วิธีใช้ต้องใช้ช่องทางอื่นเช่น
อืมคือมีการ
จัดการเรื่อง
ค่ะ
swap rate
อ่า
นี่ก็เป็นหน้าที่ของแบงก์ชาติ
ดูแลเงินที่มีการพูดง่ายๆกู้ยืมประเภทแบบข้ามคืน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นหน้าที่ของแบงก์ชาติ
คุณบอกแบบ
ไปกำกับใครไปกำกับระบบการเงินไง
มี มีคนมีคนแบบว่าเสนอเหมือนกันว่าแบงก์ชาติเนี่ยรู้อยู่แล้วประเด็นมันมาจากไหนคือช่องเปิดอะเงินที่ไหลมาก๊อกไหนรู้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าไปก๊อกนั้นอะเรื่องของเอ่อจำกัดการลงทุนได้ไหมอ่าถ้าเกิดตลาดหุ้นไม่ได้ตลาดพันธบัตรเป็นอย่างไรบ้างมีการเสนอทำเสมือน คิว อี ได้ไหมเพิ่มเงินบาทในตลาดทำเสมือนการปล่อยสภาพคล่องสไตล์ตั้งกองทุนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ประเทศเราเป็นประเทศเล็ก
<laughs> อ๋อเหรอ
ไม่แต่แต่อันนั้นอันนั้นไว้ก่อนนะแต่ว่าสิ่ง
เออ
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 ที่พี่โอพูดถึงเนี่ยมันคือ basic ในการบริหารจัดการ
อืม เออค่ะ
ค่าเงินบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใช้หรือยังถ้าหากคุณรู้คุณเห็นแล้วเนี่ยถ้าคุณใช้แล้วมันยังไม่ได้ผลเนี่ยคุณต้องคิดวิธีอื่นแต่คำถามก็คือว่าคุณใช้ทั้งหมดแล้วหรือยัง
ถูกถูก ใช่ เอา เอาใหม่นี่เอาใหม่สิ
อืมอ่ะค่ะ
เอาใหม่สิ
<laughs> เอาใหม่
ไอ้ฝ่ายปฏิวัติเงินตรา
เอาเอาใหม่ เออเออ
นะ ฝ่ายบริหารทุนสำรองเงินตราต่างประเทศฝ่ายกำกับดูแลสถาบันการเงินทำไง
ค่ะ ค่ะ อ่า
ค่ะ
ต่อไปสั่งให้ระบบแบงก์ จัดทำรายงานเรื่องของ Capital Inflow Outflow
อืม เข้าออก
มาถึงธนาคารกลางเป็นรายวันสิ
อืม
อืม
พอเป็นรายวันปุ๊บกระบวนการที่เงินจะเข้าต้องชะลอตัวลงมาเห็นไหม
อืมอืม
เพราะทุกคนจะต้องเข้มงวดมากขึ้นรู้แล้วว่าแบงก์ชาติกำลัง
ใช่
watch list
อ่าค่ะ
จับตามองเป็นกรณีพิเศษไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเทคนิค
ค่ะ
ทางการจัดการควบคุมเงินทุนที่ไหลเข้ามา
พี่โอว่าแบงค์ชาติก็ไม่รู้หรือ
ค่ะ
รู้
พรุ่งนี้ต้องรู้ว่ารู้แล้วจะทำถูกจุดไหม
เออ แล้วทำไม ทำไมเออไม่ไม่พูดละเดี๋ยวจะไปว่าเขาอีกเดี๋ยวจะว่าเขาประจำเลย
ต้องรอรอรอพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ว่าจะออกถูกจุดหรือเปล่าอยากรู้เหมือนกันว่าจะออก action อะไรจริงเหรอคะ
นี่เธอ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอแล้ว
ผมรับประกันได้พรุ่งนี้ออกมาตรการออกมานะ
ค่ะ
คุณจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ๋อออกออกแต่ไม่บอกได้อาจจะทำแบบว่าโดยมาตรการที่แบงก์ชาติมีอยู่แล้วหรือ
โอ้สุดยอด ไม่ใช่
เอาคอยดู
ไงคะ
ไม่ใช่
สิ
ไม่ใช่คือออกออกแล้วก็มองไม่เห็นแล้วก็อธิบายฟังแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจว่าแบบว่ามันทำอะไรใช่ป่ะ
เออเออเออ
โอ้
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจตามที่คุณบักบั่นว่า
คือธนาคารกลางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเวลาออกมาตรการอะไรเนี่ย
สุดยอดเลยพี่โอ
ผู้ดีผู้ดี
อืมก็ไม่ตกตากแล้วก็ไม่แบบว่าทำเป็นแบบแหม
เดินยังไม่กระเพื่อมเลย
ทุบโต๊ะ ไม่ทุบโต๊ะอะไรขนาดนี้ใช่ไหมคะ
เออเดินเดินในวังบางขุนพรหมเนี่ยยังไม่กระเทือนเลย
เดี๋ยวพอจบรายการเดี๋ยวรอรับโทรศัพท์แบงค์ชาตินะ
เอ้ามาดูเหตุผลครับ
อ่ะ ค่ะ
เหตุผลว่าทำไมบาท
อืม
เงินสกุลบาทที่เป็นปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเป็น regional
ค่ะ
currency ในภูมิภาคนี้
ค่ะค่ะ
อืม
สปป.ลาวก็อยากได้บาท
ใช่ค่ะ
เมียนมาก็อยากได้บาท
ค่ะ
อืม
แคนโบเดียก็อยากได้บาท
ค่ะ
ในขณะที่ประเทศไทยเศรษฐกิจเราติดลบเอาติดลบเอา
ค่ะ
อืม
แต่ค่าเงินสกุลเงินนี้เข้มแข็งล่าสุด
นี่แหละค่ะ การคงอันดับเครดิตเรตติ้งของ เอส แอนด์ พี ในประเทศไทยนะคะ
เออ
ให้มุมมอง Triple B บวก และมีเสถียรภาพ Triple B บวกเนี่ยคือยังไงก็เป็น investment grade อยู่แล้วสำหรับการลงทุน
เออ
และยิ่งมีเสถียรภาพเนี่ยมันสะท้อนว่าประเทศไทยมีความเข้มแข็งนะคะ ทางด้านภาคการคลังการเงินต่างประเทศ ระดับที่สูงย้ำเลยสูง
อืม สูงสูงมาก
หนี้รัฐบาลอยู่ในระดับที่ไม่น่ากังวลเมื่อเทียบกับปัจจุบันนี้โอ้โหแต่ละคนนี่ทะลุเพดานไปหมดแล้วสำหรับต่างประเทศ
อันนี้ต้องชมนะ ต้องชมนะแบงค์ชาติชม
ค่ะ
อืม
แบงค์ชาติเลย
ค่ะ
ค่ะ
ชมรัฐบาลเลยชมกระทรวงการคลังเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับภาคการคลังเราเข้มแข็งทุนสำรองเรา
สูงมาก
สูง
สูงมากๆติดระดับโลกอะครับ
ใช่ค่ะนั้นเงินทุนจะไม่มาได้อย่างไร แต่เขาก็ติงนะคะว่าสถานการณ์การเมืองปัจจุบันแม้ว่ามันจะมีความกังวลแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อการเติบโตของเศรษฐกิจ
อืม อืม
แล้วก็การดำเนินการนโยบายของภาครัฐ
ครับ อืม
อาจจะเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า มากกว่าที่ให้น้ำหนักนะคะ
นี่พอ เอส แอนด์ พี สตัมตาปึ้ง
Triple B บวก
ผ่านเลย
Triple B บวกเดิมทีก็อยู่ Triple B บวกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆคือยืนยันว่าเสถียรภาพ
ยัง ดีอยู่
ทางด้านเครดิตของประเทศไทยเนี่ยแข็งปึ้งเหมือนเดิม
ค่ะ
อืมค่ะ
ผลปรากฏค่าเงินมันก็แข็งเอาแข็งเอาสิคุณลองไปเทียบกับต่างประเทศดูสิ
ใช่ค่ะ คือกลายเป็นว่าเราแข่งค่าคือความจริงเนี่ยเงินไหลเงินไหลเข้ามาในภูมิภาคเอเชียเยอะอยู่แล้วนะคะไปทั้งเกาหลีอินโดฟิลิปปินส์ไต้หวันแต่ว่าเทียบกับอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ไทยหรือกลุ่มทิปไทยเป็นอันดับหนึ่งไม่แน่ใจว่าเพราะเขาไม่เข้ามาก่อนหน้านี้หรือเปล่าก็เลยต้องมาไล่ซื้อในช่วงนี้นะคะก็เลยทำให้ตอนนี้นะคะไปเทียบดูแล้วเนี่ยจะเห็นได้นะคะคือแท่งสีฟ้าเนี่ยคือปลายปีหกสองปลายปีหกสองเนี่ยคืออ่อนค่านะคะของไทย
อ่ะ อ่า อ่า อ่า
อืม
อ่อนค่าไปศูนย์จุดหก
อ่อนค่าเล็กน้อย ศูนย์จุดหก เท่านั้น แต่ตอนนี้คือหลังจากมี มีการประชุมของตัวกนง.เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน หกสาม นะคะ แข็งค่าขึ้นมาตอนนั้นคือยังแข็งไม่เยอะนะ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันนี้มันทะลุไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ฮะ
อันนี้เป็นตัวเลขเก่านะ
ตัวเลขเก่าคือคือการประชุมของ
กันยายน
อันนี้คือคือกันยาช่วงกันยาเนี่ยสี่จุดสาม
กนง. ใช่ค่ะกันยาแต่ว่าพฤศจิกายนที่เราเห็น
อืม
สามสิบ ไปเกือบจะหลุดไป ยี่สิบเก้า ตอนนั้นน่ะนั้นน่ะ
เออเออ
สิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
แสดงว่าแท่งสีเหลืองนี่ตอนนี้นะ ปัจจุบันเนี่ยสูงขึ้นไปอีก
สูงขึ้นไปอีก
จน
จนแบงก์ชาติต้องออกมา
เขาเขาเรียกอย่างนี้ไอ้ไอ้ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาเธอบอกแข็งค่าเท่าไหร่นะ
action อย่างนี้ เอ่อสิบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเกือบ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค แสดงว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยใน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบรรดาผู้ส่งออกที่ทำมาค้าขายเขาเรียกเป็นทหารราบ
อืม
ค่ะ
ออกไปรบทัพจับศึกเอาเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
จนลงทันที สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เทียบเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐไม่ได้จนเลยได้เท่าเดิม
อ่าค่ะ
อืม
แปลงเป็นเงินบาท
นั่นแหละ
จนลงทันทีเงินหายไปจากมือ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ภายในระยะเวลากันยา
ตุลา
ตุลา
ตุลาพฤศจิกา
สิบหกพฤศจิกา
ค่ะ
อืม
นะฮะสองเดือนกับสิบหกวันเนี่ยจนลง สิบเปอร์เซ็นต์
คือถ้าให้คุณผู้ชมดูกราฟเมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะคือดีที่สุดเนี่ยมันไม่ควรเปลี่ยนแปลงมาก
ถูก
อ่าถูกต้องค่ะ
มันควรจะแบบพอดีพอดีแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมดูดองของเวียดนามดิพี่โอ
เออ คุณดูดิ
ดองของเวียดนามไม่แทบจะไม่เปลี่ยนเลย
อ่า
อืมค่ะ
แบบนี้เนี่ยนักลงทุนชอบนักธุรกิจชอบคนส่งออกนำเข้าก็รับได้แบบ
ค่ะ
เขาเรียกอย่างนี้สิเขาเรียกว่า
นี้ เสถียรภาพ
อย่างนี้เขาเรียกเสถียรภาพ
ถูกต้อง
คือไม่คลอนแคลนในขณะที่ผู้ส่งออก
อืม ค่ะ
จนลง สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะมากนะ
ค่ะ
ค่ะ
เดือนหนึ่งสองหมื่นกว่าล้าน
หายไปนะ
เออ
สองเดือนสี่หมื่นกว่าล้าน
ค่ะ
ค่ะ
สิบห้าวันเนี่ยหมื่นกว่าล้าน
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมด ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม ในช่วงเวลาเนี้ย
หายไป สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แม้แต่อยากจะให้ดูฝั่งของ
คนที่ฝั่งนำเข้า
ค่ะ ค่ะ
รวยขึ้นทันที
สิบเปอร์เซ็นต์
ต้นทุนที่ของตัวเองเนี่ยที่จะต้องจ่ายเนี่ยต้องควักจ่ายเขาเนี่ยจากการสั่งซื้อสินค้าเนี่ยนะครับมีต้นทุนลดลงทันที
ค่ะ หายไป
สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสองเดือนกับสิบหกวัน
ค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมดูเปรียบเทียบนะคะ เนื่องจากว่าเราทำการค้าขายกับหลายประเทศ
อืม อ่าอ่าลองดูสิ
จีนน่ะจีนน่ะอันดับหนึ่ง สหรัฐด้วย ยูโรด้วย
อ่า
คือภายใต้ว่าตอนนี้คือค่าเงินที่มันเป็นดัชนีชี้วัดก็คือสหรัฐมันอ่อนค่า
อืม
ดังนั้นค่าเงินที่ใครทำค้าขายกับสหรัฐเนี่ยยังไงก็ต้องแข็งอ่ะ เพราะว่ามัน against กับสหรัฐอเมริกาแต่ว่า
คนที่ได้คนที่ได้กำไรเหมือนที่คุณวิลาสินีว่าเลยคนที่ได้กำไร
เออ
โน่นฮะ
ถ้าชัด
เวียดนาม
เวียดนาม
นั่นแหละค่ะ
เงินดูดูเงินดองเสถียรภาพเพราะฉะนั้น
เขาเขาเสถียรภาพมาก
เขารู้เลยว่าเงินที่เขารับกับเงินที่เขาจ่าย
เท่าไหร่
เท่าไหร่
เท่าเดิม
ใช่ไม่ไม่ต่างกัน
โอเคไหม
อ่า
ของ
มาก
ค่ะ
ไทยเนี่ยเงินที่รับกับเงินที่จ่ายต่างกันอยู่สิบเปอร์เซ็นต์
ห่างกันมาก
คือมันไม่ควรจะสูงมากคือมันเปลี่ยนแปลงได้นะพี่โอเรายอมรับได้นะแต่
ค่ะ
อืม
ไอการที่มันลบ ศูนย์จุดหก ภายในระยะเวลาสองเดือนครึ่งแล้วมันเพิ่มขึ้นไปเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้มันอธิบาย
คุณ
ไม่
ยาก
คุณทำธุรกิจอะไรภายในสามเดือนคุณกำไรหรือว่าเงินทุน
ค่ะ
ขาดทุน
ต้นทุนคุณเพิ่มขึ้น
สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
สิบเปอร์เซ็นต์ คุณทำธุรกิจอะไร
ค้าเงินสิ
อืม <laughs> หรือ
นี่ไง
เห็นไหม
นี่ไง
ไม่ก็เก็ง
เห็นไหม
ค้าเงินนี่ไง
เก็งกันเลย เก็งกำไรค่าเงิน
เห็นไหมมันถึงบอกว่าไอ้คนทำธุรกิจถึงร้องกันละงมไง
อืม ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วสภาอุดเขาว่าไงสภาอุดเนี่ยร้อนชาเลย
เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เอ่อคงไว้ไม่ให้มันผันผวนมาก ไม่หลุด สามสิบ บาทเนี่ยกำลังดี ก็ยังพอรับได้
อ่า พอรับได้
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่กับสถานการณ์นี้มาโดยตลอด
อืม
ดังนั้นทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้มันผันผวนมีเสถียรภาพให้ได้ เพื่อจะได้ไปแข่งขัน เพราะช่วงนี้ไทยเปราะบางก็เมื่อกี้แบงก์ชาติก็บอกอยู่แล้วว่าสถานการณ์เศรษฐกิจไทยเปราะบาง ไม่ควรจะมีค่าเงินบาทมาซ้ำเติม
ก็เรียกว่าไอ้ Exim Bank
อ่า ค่ะ
แบงก์พาณิชย์บอกว่า Come on
อืมค่ะ
Come on
ค่ะ
อืมเรียกใคร
มา มาซื้อป้องกันความเสี่ยงจากฉันสิ
อ๋อค่ะ
Hedge เหรอ
อ่า
อืม
เธอได้มาสามสิบเอ็ดบาท
อืม
ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเงินบาทเราจะผันผวนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
อือหืออือหือ
มาซื้อป้องกันความเสี่ยงจากฉันฉันคิดอัตราดอกเบี้ยที่ค้ำประกันว่าเวลาที่เธอรับและเธอจ่ายจะอยู่ในอัตรานี้
อืม ได้เท่าไหร่ อืม
ค่ะ
ฉันจะคิดอัตราเรทของ อัตราแลกเปลี่ยนของเธอไว้
อืม
ต้นทุนตรงนี้ตกไม่ถึงยี่สิบห้าตังค์
เท่าไหร่ ยี่สิบห้า ตังค์ก็ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อืมไม่ถึง
อ่ะก็ดีอ่ะ ก็ดี เอาได้ไหมอ่ะ
แต่คนผู้ประกอบการของไทยส่วนใหญ่ที่เป็นผู้ส่งออกนำเข้า
ก็ดี เออ
เขาล็อกเลย
ไม่
ใช่
ไม่เอาฉันชอบเบ็ด
<laughs> รับความเสี่ยงกันไปแล้วกันนะคะ
<laughs>